หามงตัวอะไรไว้อยู่เนี่ย
ผมก็มีน้อย
ก็เอาละครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็น
หาตัวอะไรอยู่รีบมาเปิด
EP พิเศษนะครับ เป็นแบบวิดีโอนะครับ ก็แบบ คนทำงานเกิดอยากจะมาล่าตอนแต่เช้ามืด <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะลงเป็น EP พิเศษนะ เพราะว่ามันจะสั้นๆนะ ก็มีคุณปิ้นนะครับ และคุณโอน่าจะเล่นประมาณ quest 2 quest นะ quest ตัวอะไรไม่รู้กำลังจอยไปปิ้นแป๊บนึง
ไปตรง quest เออเออเออ ไปตรง quest
คนทำงานเขามีเวลาว่างอะไรนะถึง6 โมงตอนนี้เวลา ตี 5 44 นาทีนะก็น่าจะประมาณตัวหนึ่ง
เอ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่
6 โมงนิดนี้แหละ6 โมง
พอได้แปลว่าอะไร
6:20 6:20อะไรประมาณนั้นสุดๆได้
ตัวอะไรดีตัวอะไรดีคุณปิ้นมาโพสต์เร็ว
นี่ มึงมีต่อเวลาด้วยเหรอวะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วตี
คีล่ะ
เดี๋ยวหา quest ที่ระดับเราแล้วสามคนมันต้องระดับโหดอยู่แล้วระดับเรา
อืมทางงาน quest เดียวพอสมั้ง
ล่าไซส์
แป๊บนึง ตัวที่ไม่ค่อยได้ล่า
ก็กูยังเหลือไซส์อยู่เลย
ตัวอะไรล่ะ
ก็มีไอ้นี่
ตัวแค่โออ่ะ
มีบาริออตนากาคูก้ากาวีนัท โจ แล้วมีเอลแล้วก็ไอ้นกน้ำแข็งอะนกน้ำแข็งเหี้ยอะไรวะชิคกิ้งเรจิน่า ตัวไหนก็ได้ว่ามา
แค่นี้ไงเปิดให้แล้วเปิดให้เปิดให้แล้วเนี่ยเปิด100,000 35 นาที
ตัวอะไรวะ
จำชื่อแม่งไม่ได้ ซิกอะไรซิกกิ้ง
อืม
อ๋อชิคกิ้งเรจิน่านะ
ที่จริง
ใช่ไม่ใช่ซิกกิ้งอะไรวะคุณโด
เออชิคกิ้งเรจิน่า
ไม่
ไม่ใช่เรกิน่าซีซิ่งบาซิลกิก
ไม่ใช่
อ๋อชิคกิ้ง
เออมันสกีด
บาสกีกูครบเลยไอ้สัส แต่ก็ไปได้ไม่เป็นไรไม่มีผล
แล้วก็ไอตัวนั่นน่ะ
บลูติ๊กเล็ก
ตัวพ่นเสียงอ่ะชื่ออะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยเทคเล็กไอ้สัตว์ อันนี้ต้องอยู่ไหนวะเนี่ยแมป 8แล้วกัน
เออ
เหี้ย
ดับเราอยู่แล้วอย่าไปกลัว
บูธเทคเล็ก นักธนู นักธนู
ตักกันดู
สายหลับแล้วกันนะนี่แจก
กูนักอะไรดีล่ะ
กูมีอิชูแลนด้วยนะกูมีอิชูแลนด้วยกันนักธนูหลับเว้ย
กูนักอะไรดีล่ะ
<laughs> กันนักธนูเรา
กูมีอิชูแลนกันนักธนูพีชีวิสัท
แล้วก็ดูบีชีพ
นักธนูต้องแบบห้ามไม้ตายกระโดดเกาะยิงพีชีพ ยังไอ้เหี้ยมึงช้าแล้วมึงช้าแล้วปิ้น
เดินคาตานะ เดี๋ยวดิชิบหายกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเซ็ตกูมันอะไรบ้างเนี่ยกูลืมไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง
บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา A B
สูตรโคนามิ
A B select start
จัดไปเอลิสตาร์ท
แล้วนี่มันไม่มี select มันกดอะไรวะ
นี่ไงอะไรเนี่ยปุ่มแชร์ปุ่มแชร์เลย
แล้วก็ภาคสองก็อะไรซ้ายขวาบนล่างนะ ซ้ายขวาบนล่าง B A start
ตาร์ท
กูแต่กูไม่รู้เหี้ยมันไปเล่น ไอ้นี่ก็มีนะเว้ยเกมชื่อซาลามันเดอร์แต่กูไม่รู้ว่าสูตรมันกดอะไรเว้ยแต่ตอนสมัยก่อนกูเอาเหรียญไปแค่อีตรงไอ้เนี่ยจำได้ปะเครื่อง FR มันจะมีรูใส่จอยเพิ่มข้างหน้า นั่นแหละเอาเหรียญไปเขี่ยๆตรงนั้นมันจะติดสูตรเลย <laughs> ติดสูตรเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่รู้ปุ่มเหี้ยอะไรไม่รู้ กูไม่รู้มันกดปุ่มอะไรนะ
เนี่ยมีแต่สูตรเป่าตลับ
สูตรสูตรเอาลิ้นเลียเด้อแพรบ
สูตรเอายังลบถูก
ไอ้เหี้ยสมัยนั้นไม่มีหรอกยังลบไอ้สัตว์
ดีดิโรงเรียนน่ะเหี้ยยังลบ
ไม่มีไอ้เหี้ยเรายังลบรุ่นนี้เหี้ยตาขออย่างเดียวไอ้สัตว์ ยังลบคือไปขอเพื่อนเอาไอ้เหี้ยสมัยนั้นอะไม่เคยอะไม่เคยพกยังลบตัวเองอะ
โวยเพื่อนดิ
ต้องเป็นเพื่อนผู้หญิงว่าเพื่อนผู้หญิงหนึ่งจะมียังลบนะมึง
ขโมยเพื่อนขโมยเพื่อน ผู้ชายไม่ใช้
ทำไมกูไม่เจอรอยเหี้ยอะไรเลยวะ
ไอ้ปัด เจอแต่รอยลาจังไอ้
เนี่ยไงกูเจอตัวเลยเนี่ย
ไหนกันวะ
อยากจะเอาเหรอพี่ลิงเอาเชี่ย โดนแล้วขอโทษ
35 นาที
เอาเจอแล้วนี่
เจอลงเจอรอยเนี่ยอะไรเนี่ยออกแบบมา
ใครเจอเทคเล็กใครเจอเทคเล็ก โอ้แล้วกูมาคนละทางเลยเหี้ยชีวิต
โอเจอเทคเล็ก
เอ้าคุณโอจอยแล้วเนี่ยคุณโอกำลังรอจอยอยู่เนี่ย
อืม
เจอคุณโอ
อันนี้โอหรือศูนย์มันเนี่ยไอ้เหี้ยกูตัวหนังสือไม่ออก
ไม่รู้อ่ะมีคนเล่นแล้วอ่ะ
กำลังไปอยู่เว้ย
เหี้ยตัวอย่างใหญ่
มันใหญ่อยู่แล้วเหอะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
เออไม่ต้องคำรามเจาะอยู่
งงเลย
โรตอบไปกี่ทีแล้วเนี่ย
ไม่เคยตบ
รุ่นนี้แบบมงสดเลยเหี้ย
โอเค
ไม่ได้มอง ยิงหิ
ยิงนี่นั่นใช่ไหม
ยิงหินใส่หัวมัน
หลับต่อไอ้น้อง หลับ ปะ
หมุน
หลับต่อเรียบร้อย
รับรับ แป๊บ
ไอ้เกาะปุ๊บไปเลยกูขึ้นเอง
ไปดิ
ตัดหางก่อนเวลามันหมุนมันจะได้ใกล้ๆหน่อย เออเฮ้ยก้อนบนก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
ได้
ก้อนหินก้อนหิน ไม่ได้นี่หว่านอกระยะนอกระยะ นอกระยะนอกระยะ อุ้ย
เอา
อุ้ยไอ้เหี้ยมีคนสังเวยแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่ได้ดูเลือดไอ้เหี้ยไม่ได้ดูเลือดเลยอะ
มีคนสังเวยแล้ว
ไม่ได้ดูเลือดเลยเปี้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 ยเหี้ยอะไรไม่รู้
ไหนวะ กูสาวอินซูแลนซ์มาให้นักธนูสังเวยเหี้ยปิ้นมันใช่มึงไหมไม่ใช่มันใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูเลือดเลยเมื่อกี้ ติ๊ดตัดติ๊ดตัดอะไรไม่รู้พ่อบอกไม่เปี้ย
นักเลงนักเลง
ตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตัดอะไรไม่รู้พ่อบอกไม่เปี้ย
นักเลงนักเลง
ตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเปียะเปียะไอ้เหี้ยเปียะไอ้เหี้ย
นั่นไงนั่นไง
เปียะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันไม่โดนทีเดียวหรอวะไอ้เหี้ยมันโดนแบบเปียะเปียะไอ้สัตว์
กูไม่รู้กูร้องมาตีดีเหมือนกันกูก็โดนเหมือนกันไอ้เหี้ยกูไม่รู้ ไอ้สัส
เปียะเปียะไอ้เหี้ยไปทางไหนวะ เออกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
มีคนสั่งเวย
เปียะเปียะไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ยนั่นหลอกออกเลยไอ้เหี้ย
ชายัน ไอ้สัตว์ 999อ๋อไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นด้วยกันนานเลยไม่ได้เล่นบ่อยก็ต้องโดนไอ้สัตว์
นี่แหละ 999 เขาเล่นกันอย่างนี้แหละไอ้สัตว์ไม่รู้เหรอไอ้ดู
ก็ต้องโดน ไปด้วย
999เขาเล่นกันอย่างนี้แหละไอ้หนู เอามายังไง
ไอ้สัตว์ตายสองรอบแล้ว 999
มายังไงมายังไง999เขาเล่นกันอย่างนี้แหละไอ้เชี่ยมันเจอเบลสกีดพอดีเลย
นี่ผมไล่มาจากตรงนู้นมาเจอกันตรงนี้
ใช่
นี่แหละ999เขาเล่นกันอย่างนี้แหละ มีแมวสีอะไรวะแมวแดง ลากมันไปหาแมวเร็ว เร็วคุณโอมันไปหาแมวเร็ว
ต่อ
เร็วคุณปิ้นมังนี่เร็ว
หนึ่ง
มันเอาไอ้ยี่สะดุดกบไปสัตว์
เหลืองเหลือง
โดนแล้ว ไอ้แมวเป่า โบอาโบอาจัดการมัน โบอาโบอาไม่เอาทีวะ
ต้องขี่เปล่า เนี่ยล้มอ่ะ
เออเปิดปีก่อน เปิดปีก่อน โดนเขาโดนเกาะเข้าไปโดนเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลยเหี้ย เอาพลา
เอาปลาร้าปลาร้า
หลับต่อเปล่า หลับแล้ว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  หลับแล้วก็
กลับแล้วก็ขึ้นเล
ไปแล้วหลับแล้วไปแล้ว
ย ไอ้เหี้ยแทงว่าวอีกไอ้สัตว์เอ้ย
อืมน้ำลายไหลน้ำลายไหลปิ้งน้ำลายไหลแล้ว
เอ้า กระตุกสองดอกอีก เหี้ยมันกระตุกสองดอกไอ้สัตว์เอ้ย เอาวิ่งไปล้ออะไร <laughs> วิ่งไปทำไม ไปนอนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วยิงเม็ดเร็ว ไอ้เหี้ยกระเดกกระเดกไอ้เหี้ยใคร
เดี๋ยวไปจานไปยิงโดนนี่อีก
ไม่มีเม็ดแดงไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวไปเอาเม็ดแดงก่อน จับเลยว่าเนี่ยจะได้ไปตีบาเซลกีสเลย
จับเลยก็ได้เดี๋ยวผมจับเอง
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปจับให้เดี๋ยวจับให้
เอา
เอาเกี่ยงกันอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องเกี่ยงกัน
ไม่เดี๋ยวไปจับให้
แอกไอ้เหี้ยแอกแอก เปิดแผลก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วมันขึ้นกับซีน
ปีกบางบาเซลกีสต้องเล็งปีก
อ่ามันก็ดี ตัดอะลาจัง
หลับ
ไม่ได้ผมเกาะเองผมเกาะเอง
หลับ อาจการเลย
กันเลยจัดกันเลย
ไอ้เหี้ยกดเกาะไปกลาง
ไอ้ชิบมันทำไมย้ายฝั่งล่ะ ไป
มัน
เปิดปีกให้แล้วสองข้าง
โอเคเปิดหัวเหมือนกัน
หัวเปิดแล้วเหลือหาง
ไอ้ โอ้โห
เปิดหางแล้ว น่าจะเหลือขาข้างหนึ่ง
ตาล่าง
หลับอีกรอบป่ะ
ไอสัตว์ชะโงกหัวขึ้นมาชะโงกหัวขึ้นมาเป็นดี
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สปิริตเหรอจะสปิริตเหรอ
เฮ้ยไอ้นั่นออกไปแล้วนี่หว่าไอ้ตัวเลขศูนย์น่ะ
มันออกไปแล้วพอเห็นเราตายปุ๊บมันออกเลย
โอ้นายหีผาย
ตายสองตัวปุ๊บออกเลยเขาคงจะแบบไอ้เหี้ย99มันเล่นอะไรมันวะ นี่แหละเลเวล 999 ก็เล่นกันอย่างนี้แหละ
เขาเอาไอ้นี่เขาเอา อะไรนะ Spotify
อืมเพื่อความหวาดเสียวใน quest ไง
ติดอิซูแลนไงติดอิซูแลน
เออ
หลับแล้วหลับแล้
มา
หลับแล้วหลับแล้วโอ้โหกลับหลังหันนะสองรอบอะไปเลย
เดี๋ยวผมเกาะ เอง
เอาเลยเอาเลย
ใครขึ้น
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไปเลยก็ได้นะเออ
เหมือนกันนะ ต้องสอง
ติดที่หายเลย
สองดิ
บังไอ้เหี้ยกลับตัวหน้า
ไม่ถึง
กลับตัวหน้าโพง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วซ้อนอยู่เหมือนกัน
อืม
ไอ้เหี้ยไปนัวใต้หมอนแล้วมันไอ้นี่มา
ไม่สน ไม่สน
ยังไม่โดน
ขามันอ่อนด้วยปิ้นมึงต้องตีขามัน แล้วมันจะล้มง่ายเหี้ยมันแบบนี้
ตีอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัส คอปเตอร์แม่งสักไม่โดนอีกสัส
อืม
กูต้องไปติดแล้วไม่รอแล้ว
เหี้ยแม่งหมดแม่งหมดแม่งหมด
ตุกกระตุกกระตุก ต่อเข้าไป
โอ้โอ้โอ้เชี่ยเลือดเลือดเลือด ดูเชิงก่อน
เออ
ปีกซ้ายเต็ม ไม่ปีกขวาเต็มนี่มาเปิดก่อน โอ้ยเหี้ยเปิดได้ป่ะเนี่ย
โอ้โหเลือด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 
นี่แน่ นี่แน่ ลีดเดอร์
เลือดเลือด ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันก็เยอะอยู่นี่หว่าแสดงว่าไม่ติดดีไว้ลุกมาโดนเลยอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย
นี่แน่ นี่แน่
นี่เน่เรียบร้อย
นี่แน่
ไม่ได้เล่นกันนานเรียบร้อ
นี่ นี่แหละ 999เขาเป็นอย่างนี้กันแหละมันจะเป็นสูตรไอ้เหี้ย999
ย มามาได้ตัวได้ตัวมา
999
อะไรนะไออินเทอร์เน็ตเอามาให้ใครนะ
อีสุแลนด์มาให้ขึ้นไปทางขนู
เฮ้ยขอลาจังขอลาจังหน่อยดีวะ
ดักนั้นดักนั้นดูไม่ตายเลยเหี้ยกูตายเอง
ไอ้ขอลาจังหน่อยดีวะไม่ใช่มันแหมมันไม่ได้วะ ขอลาจังหน่อย สุดท้ายลาจัง
ไฟอิงบูทเบิร์ดเหี้ยเอาแม่งหมดกูอะ
ขาดตีวะ เล่นนานก็อย่างเงี้ยแหละ อ้างเลยอ้างเลยจริงๆไม่ได้มัวไอ้สัส
นัวนัว โอ้โหกูจะเกาะไหวป่าวะเนี่ยลาจัง
ไหวลองดู
เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย
เฮ้ยมันติดเวคเคนเนอร์
ปะเรีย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 
เมื่อวานนี้ก็กูนึกว่าคุณโอไอ้แต่เห็นชุดแพะไอ้แต่ ที่แท้บีหนึ่งแอบไปใส่ชุดแพะไอ้เหี้ย กูว่าคุณโอจอยมาเหรอวะเห็นแบบวิ่งวิ่งผ่านมาแบบพอดีไง
แค่ไหนวะ
ก็คุณโอชอบใส่แบบผสมชุดแพะทองไงมันเห็นหน้าอกเห็นตรงเสื้อไง
อ๋อ
อืม
นึกว่าคุณโอไว้ที่ไหนได้เอาบอกเฮ้ยคุณโอจอยมาวะ กดเลยก็เลยกด option ไปดูจำนวนคนในห้องอ้าวไม่ใช่นี่หว่าแสดงว่าบีหนึ่งใส่ชุดแพะนี่เองเลย กินอาหารเนี่ยคุณโอ
ยัง
นักธนูอ่ะ
นักธนูดับคลู่ดิ
นักธนูกะลาจัง <laughs> สโจ๊ก มันเป็นไรมีหลับกับเหนื่อยอยู่
อ่าจัง
เยลาจังสวิตแอคเล่นยังไงวะกูไม่รู้กูจีด่าเลยแหละ โอ้โหไม่มีบีหนึ่งคอยฮิวนี่หว่าไอ้สัสลืม ล็อกสตีดี้นี่หน้าหัก
ไปกลัวมันไอ้เหี้ย แค่ลิง
ตายได้ตั้ง9 รอบ
โอ้โหแดกโปรวเกอร์ว่ะแต่เออ
ดีแล้วไงแทงไง มึงเล่นอะไรอะคาตานะเราจะได้เคาน์เตอร์บ่อยๆไง
โอ้ยเหี้ยมัน เอาอะไรล่ะมาเล่นดับผู้
เวลาอ๋อเวลานั้นมันจะได้บีมเล็งมึงไง บีมเล็งมึงปั๊มมึงบ่อย
อย่าลืม ลืมไปหมดแล้วนี่ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เล่น
ๆไอ้พวก
หลอด
ไอ้พวก999มันเล่นอะไรกันก็ไม่รู้เหี้ย
ออกเลย
ออกเลยเหี้ยเห็นตายติดๆกันสองตัวเหี้ย
ก็คิดถูกไงเฮีย ท้ายแม่งเฟลจริง
บีมนี่เหี้ย
เดี๋ยวนี้เปิดตูนไปแล้ว อ้าวจัดดิเอาอะไร
โอ้โหหมุนยาวอ่ะถึงวะถึงดิ
ถึงว่าวะโอ้โห
ถึงดิถึง
ไม่ออกเหลี่ยมมันออกเหลี่ยมนู้นอะมันไม่ได้เข้าเหลี่ยมเหลี่ยมเสาเฮีย
กูยังไม่ได้ตีแม่งสักแอะเลยเหี้ย
เกาะวิ่งเหมือนกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันไปบีมไกลๆอย่างนี้กู
เออ ขอสักทีนี่สัตว์
กวนตีน
ขอใส่หน้าแม่งสักทีวิ่ง ปีนี้แล้ว เฮียตีดอกละ40ไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ประมาณนี้แหละ โอ้โหไอ้เหี้ยมันโดดถอยแล้วมันไปบีม ไอ้สัตว์เอ้ยเข้ามุ้ง เติมเลยก่อนเว้ยเหี้ยเจ็บ
โอ้ลูกเชนอุ้ย สองดอกติดอุ้ย
โอ้โหโดนแล้ว
ไปไกลๆกู
โดนดิวะเออตายดิวะ
ไอ้เหี้ย
ข้างข้างข้าง
แม่งวิ่งใส่ เจดีเด้อไอดีติดไปดีแต่ ไอเฟรม เฮ้ยปืนสะเทือนไอ้สัส อย่าปืนมาวะเอาละมึงเอาละมึง อย่างนี้วะ ปั๊บ กระโดด
เฮ้ยปืนซิกกี้ด้วยวะ
อุ้ยโอ้โห อย่าเพิ่งขอเวลาก่อน
หลับดิเฮียหลับไปแล้ว
กลางๆต่อยได้จังหวะนี้ เมื่อกี้แม่งกระโดดทุบมาใส่ฟ้าตรงหน้าแล้วมึงไง
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วไอ้เหี้ยปืนแม่งยิงไปแล้วตบไปเลยพี่
ตัดเอ
เอาเลยอ่ะ
เออ ไอ้ต้องช่วยตัดไม่ช่วยไม่ได้ damage เหี้ยที่หายดอกละ70ไอ้สัตว์
ตัวมันแข็ง
เอาไปล้มตรงนู้นอีก
อ๋อกีติเตอร์มันเพิ่งติดนี่
เออ วิ่ แสดงข้าเมื่อกี้ สติ๊กกี้กันหน่ำมันเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดหันเปล่า
โดนแจ๊บไหม
ตั้นไงสัตว์เอ
มีคนโดนแจ๊
้ย
บ โดดโชกสแลมใส่ใครเฮีย ไม่โชกวะ
หันเยอะเลย
โอ้ยเชี่ย
มาแล้ว โอ้ย เอา เปิดสูตรเรียบร้อย ไปจ้า
แหม
อุ้ยไอ้เหี้ยลงมาโดนมันนี้ ไอ้ป้า
ปั๊ม power wave
ซอยดีซอยดีทุกนี้ก็ซอยดี คือ ลิเคน
เอาแล้วเดี๋ยวมันหันหน้ามาให้ขวด
โดนลิเคน รออยู่แล้วหนึ่งชุด ถูกหรืออะไรวะ
บีมมีจะโดนแล้ว ตึงไปไหนตึงไปทางไหน ปอกกล้วยกูเลยจัด ปอกกล้วยกูหมดเลย
โอ้โหแม่งพุ่งใส่ โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยลุกขึ้นมาแล้วแบบไม่นี่พอดีเลยว่ะ
นอนไปก่อนนอนไปก่อน
สองทีแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมันลืมไงมันลืมตัวไงคุณโดมันแบบ ออกไหมมันแบบว่า
จังหวะแล้วมันต้องเข้าทำ
เออ มันลืมตัวแล้วแบบมันต้องลุกแล้วไง หลับหรืออะไร
เออ
เอาต่อ
กระเด็นกระเด็น เหนื่อยโอเคเหลือง
ก่อน รอมันอะรอมันทุบอะ เออได้นี่มาลองนะ
เอาเลย
โดนแล้วมึงปืนโดนแล้วมึง
โอเอโอเอใครโดนไอ้เหี้ยสะดุ้งสะดุ้ง
สนจับจะเปิดแขนให้ฝั่งหนึ่งเอาแจมเอาตัวค้างไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยตัวแม่งแบบ เหมือนแบบพงกพงกอยู่ตรงนั้น
กระโดดไปไหนได้ยินเปล่า
โอ้โห
ตีดานี่ ไอ้ดาตีกระเด็น
เตรียม
เฮ้ยคุณปิ้นอย่าเล่นขึ้น้
เฮ ยเฮ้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 ย
ขึ้นไปบนนู้นดิ
ไอ้เหี้ย เออ เกินสัตว์ ปีม สูตรเต็มนี่หว่า
ระเบิดไม่ทันทุกรอบ
ออกมาจากเนินได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย อัดห่อหมกกูแล้ว
ไอสัตว์กูรับมีดอยู่
สูตรเต็มหมด เปิดแล้วนี่
อ่านมาแล้ว โอ๊ะ
เจ็บเลยกูเจ็บเลยกูเหี้ย
เออรู้แล้วอย่าเพิ่งปลุกไอ้สัตว์กูตื่นแล้ว
เอาติดพลา
อ้าวเหนื่อยเนี่ยอ้าวอ๋อ เรียบร้อย
กำลังจะคราฟยาเพิ่มเลย
เออต่อยไปตัวแม่งเลย
มีหนึ่งศพนะครับ
ตายไปที <laughs> ตายเพราะรีบลุก
โดนท่าพ่นมัน
ไม่หรอกมันโปรโวกไปยี่เป็นตามเขาไปอยู่มุมนู้นอ่ะไอ้ป้าเมื่อกี้มันก็ตาม
เฮ้ยมันหมดแล้วพอตายมันก็หมดแล้วโปรโวกอะ
อยู่เมื่อกี้ แอกเธอแอกแอกเธออะไร
ไปได้เวลาไปแล้วทำงาน6:10ไปกันได้แล้ว
ได้เวลา6:10แต่จะต่อยตัวไม่น่าทันมาดูทรง
ไม่ทันหรอกไปทำงานก่อน
อืม
ค่อยว่ากัน
ได้แค่ครึ่ง
ไปเดี๋ยวแวะไปหาคงหาข้าวด้วย
แหมมีเวลาเล่นเยอะ โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ Thank you for watching ครับสำหรับ Special EP นะครับก็ตามนั้นนะ ชั่วโมงรีบเร่งรีบเร่งก่อนไปทำงานนะก็ตามนั้นตามนั้น
เอาปากกับคอ
ไม่อันนี้อัดเป็นวิดีโอไว้
เร็วไป
อัดเป็นวิดีโอไว้ไม่ได้เปิดคลิปเดี๋ยวไปตัดต่อทีหลัง
อ๋อ
โอเคครับก็
ก็ไปตัดเด็ก
ใน EP นี้ก็ Special EP นะครับก็ bye bye ไปก่อนครับสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
เอาไม่ bye bye กันแง่เราบอกลาครับท่านผู้ชมก่อน
บายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแตกไปสองไอ้เหี้ย ไม่ใช่สองนี่แตกไปสามนี่สัตว์
แต่ไม่ตอบเฟลไปดึงไอ้เหี้ย
ขายหน้ายิงนัก
ตามนั้นตามนั้น ไปก็มาเจอกันใหม่
ผลของ ผลของการไม่ยอมซ้อมมือเนี่ยต้อง
PlayStation。